นะ นี่ฟังเสียง หืมเห็นไหมกรอบทานคู่กับซอส
ทำอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไข่เจียวเมนูง่ายๆเมนูแก้มแก้มกับแก้มไข่เจียวกับแก้มได้นะไข่เจียว เดี๋ยวจะทำไข่เจียวที่กรอบทั้งอนูเลยกรอบเขาเรียกว่ากรอบมากเลยนะครับมันสำหรับกินกับกับแก้มแล้วมันจะไม่เลี่ยนนะครับผมก็ง่ายๆเลยถ้าไม่รู้จะทำเมนูอะไรเดี๋ยวทำไข่เจียวนะครับก่อนไปดูเดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกด อ่า กระดิ่งด้วยเดี๋ยวได้ดูว่ามีคลิปอะไรใหม่ๆมานะครับเดี๋ยวก็มาลงมือทำกันเลย ก็ ใช้ไข่สามฟองนะครับ ทำกันรวดเร็วนะครับ ไม่ต้องปรุงอะไรมากมายนะครับผม เดี๋ยวมาดูว่าทำยังไงให้มันฟู กรอบเขาเรียกว่ากรอบทั้งอนูกรอบทั้งแผ่นนะครับแล้วมันจะเป็นสำหรับกับแกล้มได้ยังไงนะครับนี่ ไข่สามฟอง เติมน้ำไปสองช้อนนะครับ นี่ง่ายๆน้ำปลานะครับนิดนึงเดี๋ยวเค็ม พอเดี๋ยวเค็มเดี๋ยวเราต้องไปกินกับซอสนะครับผม ซอสปรุงรสหรือซีอิ๊วขาวสักนิดนึงนะแค่นี้ ตามด้วยพริกไทยป่นอ่าเปิบเรียบร้อย แล้วก็ ตีปกติ ตีให้แตกเลย อันนี้วันนี้ก็ถ่ายกันเรียวไทม์เลยเพราะเป็นเมนูเร่งด่วนง่ายๆนะครับผม เปิดแก๊ส เปิดแก๊สรอเลยให้น้ำมันร้อนๆเลย นี่เนี่ยเรามาดูน้ำมันถ่ายน้ำมันเนี่ยน้ำมันใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะ อ่าใช้น้ำมันเยอะหน่อย เดี๋ยวรอน้ำมันร้อน โน่น้ำมันร้อนแล้วนะครับอย่าให้ถึงกับไหม้นะครับนู่นไปไปถ่ายน้ำมันดูร้อนแล้วโอเค อุปกรณ์สำคัญนะครับนี่ขาดไม่ได้ อุปกรณ์สำคัญ อ่าเดี๋ยวไปถ่ายให้เห็นให้เห็นนะเห็นไหมไปใกล้ๆหน่อยอ่าเลย เทใส่กระชอนนะครับ นี่ อ่ามาถ่ายใกล้ๆดูดูการฟูดูการฟู นะครับผม นะครับ เดี๋ยวเราต้องเบาไฟให้เบาหน่อยเดี๋ยวข้างล่างจะไหม้นะครับผม อ่า นี่ ขยับหน่อย เคลียร์หน่อยนะครับผม นี่เราก็คอยคอยดูดิว่าข้างล่างมันได้ยังนะครับผม คอยดูมันถ้าข้างล่างได้เดี๋ยวเรากลับต้องกลับยากนิดนึงเพราะเราใช้ไข่เยอะไปหน่อยนะครับ ถ้าเราใช้สองฟองก็จะพอดี ครับ เราก็กลับ ตรงนี้ต้องระวังนะครับ นี่ นี่พอสีสันได้แล้วเดี๋ยวเราก็จะตักใส่จานแล้วก็ ไปดูกันว่ากรอบไหมนะครับผม อ่าเสร็จแล้วเข้ามาดูมาดูนี่มาดูนี่เสร็จแล้วนี่นี่ทานคู่กับ อ่าซอสพริกหรือซอสมะเขือเทศก็ได้แล้วนี่ดูนี่มันกรอบไหมกรอบกรอบกรอบเดี๋ยวตักให้ดู นะ นี่ฟังเสียง ว้าว อืมเห็นไหมกรอบ ทานคู่กับซอส อืม นี่นี่นี่ เห็นไหมเห็นไหม อ่าตากล้องไม่ขยับตามนะครับผม อ่าแล้วชิมให้ดู หืมฟังเสียงกรอบ สุดยอดจากนี้เดี๋ยวเราไปทำกับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ได้นะครับ ก็วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเอาคลิป อ่าจะยากง่ายๆก็ว่ากันอีกทีนึงวันนี้มาฝากแค่นี้ ก็วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ